ระวัง ระวัง กัดเลยติ
เอ้าทำไมไม่ลองก่อน
ได้หันอย่างหมุน เออ
กับสาม
หนึ่งสอง
หน่วยใหญ่มันสิสาม
เหรอ อย่างหน่อยก็ได้กินแล้ว
มันก็ตายซะสิ
สัมภาษณ์ ผู้ใดว่าปลูกบักข้าวว่าได้กินครับนี่ผู้ปลูกนี่ผู้ปลูก
เอ
บัดนี้
อบักตาล
นี่ผู้ปลูกเอากินใส่ปากไอ้ใส่ขาวเบิ่งดู
เพิ่นปลูกเพิ่นว่า
บักตาลไว้ดอกข้าว
ของผู้ปลูกไม่ได้กินกันได้ลูกได้หลานได้กิน
เอา
เออโอ้
ระหว่าง ผู้ปลูกไม่ได้กิน
ย
นี่นะผู้ปลูก30 ปีที่กินหมาก
เออ
ตามกว่าปี พ.ศ. 38
38 48 58 68ก็30ตัว
7 38 ปองก็คือปตพ.ศ.
พอยังนี่
38
ตัดตะก้อน
37 ยังไม่ไอ้นี่เลยยังไม่ปอก
เออพออีเหลือสองแท่งบักใหญ่ซ้ำนี่
บรรลุเราไปตอนนั้นนักกินได้เลือกจาก3-4หน่วยเด้อค่ะพันมัน
ซ้ำคนหมอ
โอ้ตอนนี้เพิ่นก็สิเป็นนี่กันล่ะ
ของเพิ่นอยู่รอยเฮี้ยนอยู่สา ตัดเป็นไป
พร้อมกันล่ะ
ของนายใจนี่แหละนักกินอยู่สาเฮี้ยนเพิ่น
หาหมองมัน
เป็นไปมากไปน่ะ
เก็บได้บ่
ต้นนึงอยู่หันของเพิ่น
ต้นยังสองต้น
แต่ว่ามันก้านเงาด้วยล่ะต้น
กัน
พอ เขาเฉาะยังไงเฉาะตาล
ไหน
มื้อนี้กินบักตาลพี่น้อง ตาลบักตาล พวกเคยพาจ้าเครือเกิดมา พวกเคยพาบักตาล
ผมก็เห็นตาเดียว
บักตาลสดๆครับนี่ผู้ปลูก นี่ต้นมัน
บ่เห็นละ
30 ปี30 ปี
โอ้ย
ตอนนั้นไง กินเลยบ่กินเลยแซ่บบ่ระวังบ่
แซ่บพี่น้องสดๆ
มันว่าผัก ต้ม